ตำบลนาคูส่งเข้าประกวด หมายเลข สัดส่วน 34 60 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม เทศบาลตำบลภูเล่นช้างส่งเข้าประกวด ทองน้องแฟนต้า สัดส่วน 36 สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก
มันยังไงถึง ก็เอาออกไหม
สวยงามไม่แพ้ลูกหลานอำเภออื่นๆ ช้างเผือกในป่ามีอยู่จริง วันนี้กำลังใจสำคัญด้านหน้าเวทีเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้น้องๆ มีกำลังใจและมีรอยยิ้มที่จะส่งให้พวกเรา ในรอบแรก หลังจากน้องๆทั้ง 6 สาวงามได้เดินให้คณะกรรมการได้ดูความงดงามแล้ว เมื่อน้องๆปรากฏตัวบนเวที รอบแรกนี้จะให้น้องๆแนะนำตัวทีละคนเริ่มจากหมายเลข
12ล้มมาถึง เข่าตองกองใส่ห่วง อันว่าจันดวงแก้ว ใสแววกะเต็มน้วย สาวคนสวยยืนอยู่พี่ อย่าหนีหน้าไปเบิงไผ่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดนางนพมาศหมายเลข1น้องแบม นางสาวจนิสตาสิงหเสน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่สาขาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม องค์การบริหารส่วนตำบลสายนาวัง ร่วมกับร้าน IQ Wedding เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายให้ประสบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงให้ได้สามีรวยและรูปงาม ขอบพระคุณค่ะ
ความสวยความงามอาจไม่เท่าไร แต่ด้านจิตใจไม่น้อยหน้าใครสาวกาฬสินธุ์ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาคูทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2น้องแพรพลอย พลอยไพลินวงหารคล่อง ปัจจุบันอายุ 19 ปี กำลังศึกษาในคณะนิติศาสตร์ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลนนอาจารย์ส่งเข้าประกวดค่ะ และทรงเกียรติแห่งนี้ และในขณะเดียวกันก็รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรักษาสืบสานและต่อยอดประเพณีลอยกระทงของเรา ให้ยังคงอยู่จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จังได้หนาหวานประสบการณ์ยังหน่อย ขอดอกไม้ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย สาวหน่อยคนนี้สิบ่มีมือลืมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
Ladies and gentlemen, my name is Awasada Launayo. My nickname is Lan. I'm 23 years old this year, and I graduate from Khon Kaen University in Faculty of Humanities and Social Sciences, English major, first class honors. I'm so honored to be here tonight, and I hope you all enjoy the show and enjoy the night. Thank you. กราบเรียนท่านประธาน ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ขอบคุณค่ะ มื้อนี้น้องก็ดีเจอหลายหลายที่ได้ขึ้นมาประกวดในนามตัวแทนของอบต.บ่อแก้ว การเอาเลิกกะเธอนี้ก็เป็นเธอแรกของน้องเนอกกะขอกำลังแรงเซ่แรงเจอจากพี่น้องชาวอำเภอนาคูและกะอำเภอใกล้เคียงที่มาร่วมงานในมื้อนี้ เป็นกำลังแรงเจอสาวน้อยหน้ามนต์คนขึ้นเวทีไม่ขอดอกไม้คนละดอกสองดอกนะเด้อค่ะอบต.บ่อแก้วส่งเข้าประกวดหมายเลข3ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าเมืองนาคูฮ้างสิจูงแขนพามาเบิ่งงานลอยกระทงจัดใหญ่เมืองเกิง มันละหางในแนวเลอพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดนางนพมาศหมายเลข 4 น้องแพม นางสาวพัทรานิตและพดุง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์เทศบาลตำบลนาคู ร่วมกับร้าน IQ Wedding เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ แนวเลอแนวเลอก็ขอเฮ้อพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาคู เป็นแห้งเซ่แห้งเจอ เฮ้อสาวน้อยหน้ามนคนหน้าหวาน ประสบการณ์ยังน้อย ขอดอกไม้เฮ้อเต็มแขน ขอคะแนนเฮ้อเต็มร้อย สาวน้อยผู้นี้ละมิลืม ขอบพระคุณค่ะ
ด้านหน้าเวทีนะคะค่ะวันนี้6ท่านนะคะเต็มเวทีนะคะเต็มเวทีสวยงาม
เมืองใดไร้กวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐนิตการะเกต อายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนห้วยพึ่งพิทยา เทศบาลตำบลภูเล่นช้างส่งเข้าประกวดค่ะ จังได้จังใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังแห้งเชียร์แห้งใจ ให้น้องมินตราคนนี้นำเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเสียง
น้ำตกผาระแงง แหล่งกลองยาว ปลูกข้าวเลี้ยงหม่อน แตงกวาอ่อนกรอบหวาน ตำนานสนามบินเสรีไทย หัวใจคือการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรมประเพณีโบราณ ผู้ใดว่าเมืองนาคูแล้ง สิจูงแขนเพิ่นไปเบิง วัฒนธรรมยังสูงอยู่เจินเทิน มันสิแล้งได้จังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอนาคูทุกท่าน น้องแฟนต้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นางสาวระพีพันธ์วรรณทอง อายุ 16 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบัวขาว องค์การบริหารส่วนตำบลนาคูส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดจังใดแล้วน้องแฟนต้าก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอนาคูซอยเป็นแห้งเชี่ยแห้งใจ ให้สาวหนามนคนหนาฮักคนนี้แน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ